นี่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ พี่อ้อยใช้น้ำมันมะกอกเนาะ ทำบะหมี่แห้งเจนะคะ บะหมี่แห้งเจค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันกระเทียมนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นเจเนาะ เจผักชีทานได้นะคะ พี่อ้อยใช้เป็นน้ำตาลเทียม ตัวนี้ นี่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ พี่อ้อยใช้น้ำมันมะกอกเนาะ ทำบะหมี่แห้งเจนะคะ บะหมี่แห้งเจค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันกระเทียมนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นเจเนาะ เจผักชีทานได้นะคะ พี่อ้อยใช้เป็นน้ำตาลเทียม ตัวนี้ นี่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ พี่อ้อยใช้น้ำมันมะกอกเนาะ ทำบะหมี่แห้งเจนะคะ บะหมี่แห้งเจค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันกระเทียมนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นเจเนาะ เจผักชีทานได้นะคะ พี่อ้อยใช้เป็นน้ำตาลเทียม ตัวนี้ นี่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ พี่อ้อยใช้น้ำมันมะกอกเนาะ ทำบะหมี่แห้งเจนะคะ บะหมี่แห้งเจค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันกระเทียมนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นเจเนาะ เจผักชีทานได้นะคะ พี่อ้อยใช้เป็นน้ำตาลเทียม ตัวนี้